สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ อ้อออร์แกนิกฟาร์มหรือฟาร์มสุขออร์แกนิกนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ผลการ หวยไม่ถูกนะคะ อันนั้นลืมมันไปนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆอีกเยอะแยะในโลกใบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่เล่นหวยเหมือนอ้อก็ มีความสุขต่อไปกับการเล่นหวยนะคะ ก็ วันนี้อ้อมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะคะ จากการฝึกฝนการเป็นเกษตรกรมือใหม่ นะคะ ก็ทดลองปลูกกล้วยมาได้วันนี้ก็น่าจะเป็นเดือนที่3พอดีนะคะ ต้นกล้วยก็สูงใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีการลองเอา แก้วมังกรนะคะ ลงตรงนั้นนิดนึงนะคะ ตามที่เห็นสปริงเกอร์ทดลองเนี่ย ได้โบกสะบัดพัดมาไวๆอยู่ก็ ดินมันข้างล่างมันเป็นดินเหนียวค่ะ แก้วมังกรไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แล้วก็ แต่ว่ากล้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เวลาแอบไปดูคลิปของคนอื่นเขาว่ากล้วยประมาณ3เดือนเนี่ยมันเป็นประมาณไหน แต่มีเรื่องที่ดีกว่านั้นนะคะ หลังจากที่อกหักจากการไม่ถูกหวยนะคะ มีเรื่องที่ดีกว่านั้นก็คือ อ้อเนี่ยได้มีการทดลองทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมา3เดือนแล้ว แล้วก็ยังไม่เป็นสีแดงสักที แต่ดูนี่ ดูจุลินทรีย์ขวดนี้นะคะ โอ้โห ขึ้นสีแดงแล้ว ดีใจมากเลย ดีใจมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าการรอคอยของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากแล้วยาวนานมาก เพราะว่า นอกเหนือจากกลิ่นที่เหม็นแล้วนะคะ ก็จะมีความ ต้องเขย่าทุกวันต้องอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังนี่เป็นขวดแรกที่แดงเลยนะคะ เนี่ย ก็ขอบคุณทุกๆยูทูบเบอร์นะคะ ทุกๆเกษตรกรที่ทำสำเร็จแล้วมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ส่วนของอ้อก็จะบอกถึงได้เรียนรู้ว่า อ้อได้เรียนรู้อะไรจากการที่จุลินทรีย์มันแดงในครั้งนี้นะคะ ก็คือว่า พบว่าเวลาที่เราเอาหัวเชื้อที่เป็นไข่ที่ผสมตามสูตรของแต่ละท่านมาผสมเนี่ย อ้อพบว่าเวลาอ้อใส่เข้าไปอ่ะอ้อใส่ ไข่แล้วก็หัวเชื้อพวกนั้นน่ะ ลงไปมากเกินไป พอใส่ไปมากเกินไปปุ๊บพอมันเน่าอะค่ะ แล้วจุลินทรีย์มันกินไม่ทันมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้เกิดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราอยากได้นะคะ อันนี้ก็เลยลองปรับวิธีการดูก็คือว่า ก็ใส่เข้าไปน้ำขวดนี้ใส่ไปครั้งแรกใส่ไป5ช้อนนะคะ ก็ไม่เป็นเหมือนกัน ไม่เป็นเหมือนเดิม ก็ไปเจอคลิปอยู่ท่านหนึ่งนะคะจำไม่ได้ว่าดูเขาดูเยอะมากว่าดูแปลว่าเป็นใครนะคะจำไม่ได้แต่ว่าเขาบอกว่าพอว่ามันพบว่ามันไม่เป็นเนี่ย เราก็ใช้วิธีการเทน้ำออกครึ่งนึง แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปใหม่นะคะ ก็พบว่าอ้อวางไว้เงี้ย2วันมันแดงแล้วค่ะอ้อดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ YouTube ท่านนั้นที่บอกถึงวิธีการแก้ไขนะคะ ขอให้ผลบุญในการให้ความรู้ในครั้งนี้ของท่านนะคะ ส่งผลให้ท่านมีผลผลิตที่ดีมีรายได้เยอะๆนะคะ ถึงแม้ไม่ถูกหวยก็ขอให้ได้รายได้จากทางอื่นได้จาก การทำมาค้าขึ้น ผลผลิตงอกงามแทนนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ดีใจจริงๆนะคะเนี่ยอันนี้ขวดแรกที่อ้อทำได้เลยแบบ อยากบอกโลกมากเลยค่ะ ก็สำหรับ3เดือนที่เป็นตั้งแต่เริ่มกรกฎาเนาะเริ่มศึกษาเกษตรเริ่มดู YouTube เนี่ย ก็น่าจะ7 8 9 10 11 12เข้าเดือนที่6นะคะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดแรกที่ประสบความสำเร็จของอ้อนะคะ ก็แชร์ถึงข้อผิดพลาดให้ฟังแชร์ว่าทำยังไง ก็เมื่อกี้วิดีโอมันตัดไปแต่ก็ทำมา6เดือนนะคะ เพิ่งจะได้ขวดแรกค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรมือใหม่นะคะลงมือทำจากสิ่งเล็กๆ ลองก่อนนะคะ ลองว่ามันเป็นไหมมันทำได้ไหมถ้ามันปลูกแล้วมัน work ดินมันดีน้ำมันได้ก็ กะว่าก็ขอให้แบบเริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะคะ จากความรู้ที่เรามี ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ